สวัสดีครับผม PappleFilm อยากโดนนะอยากโดนช้อนแกงขับมัดแตงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลปั่นจักรยานไปงานบวชอ่ะ สวัสดีครับผม PappleFilm ครับ เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้ผมก็ไม่ค่อยว่างแล้วก็ ไม่มีอะไรมากผมก็อยากจะมาเล่าเรื่องในอินเทอร์เน็ตกันอีกแล้วนะครับโดยวันนี้ผมไม่ได้เอามาจากพันทิปนะผมไปเอามาจาก เว็บอะไรสักอย่างไทยก็อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์คลิปชั่นลิงก์ของคลิปนี้ใต้คลิปนี้แหละ มันเป็นเรื่องประมาณว่าเนี่ย เอาเรามาเริ่มกันดีกว่า ในเช้าวันหนึ่งเว้ย เด็กชายโชกุนได้ประกาศข่าวดีลั่นบ้านไว้ด้วยความตื่นเต้น คุณพ่อครับคุณแม่ครับผมมีข่าวใหญ่มาบอกครับคือว่าผมจะแต่งงานกับสาวสวยที่สุดในอำเภอนี้เว้ยเธอชื่อว่าออมเว้ย ออมอีกแล้วเหรอ สำหรับใครที่ไม่เก็ตไปดู EP 1ของฟิล์มอยากเล่า เธอคนนั้นชื่อว่าออมครับอยู่บ้านที่ถัด บ้านอยู่ถัดจากเราไปนิดเดียวเองครับ ใช่ครอบครัวได้ฟังแบบนั้นก็ ทางแม่ก็ยินดีแต่ทางพ่อเหมือนว่าจะมีสีหน้ากลุ้มเล็กน้อย พอหลังอาหารเย็นพ่อก็ดึง โชกุนเนี่ยไปคุยกัน2 ต่อ 2พ่อก็ได้พูดว่าลูกพ่อมีเรื่องคุยด้วยอ่ะ จริงๆแล้วพ่อกับแม่เนี่ย ก็แต่งงานกันมา30 ปีแล้วแม่ของลูกเนี่ยเป็นภรรยาที่ดีมากเป็นแม่ศรีเรือนไม่มีอะไร ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องแต่เสียอย่างเดียวก็คือเรื่องสำคัญของชีวิตคู่เว้ย พ่อเนี่ยก็เลย แอบไปมีอะไรกับผู้หญิงอื่นไว้หลายคนซึ่งความจริงนั้น ออมอ่ะก็เป็น พี่น้องกับลูกกันแหละเพียงแค่ว่าคนละแม่นะ ลูกจะแต่งงานด้วยไม่ได้นะ ในตอนนั้นหัวใจของโชกุน <laughs> หัวใจของโชกุนก็แหลกสลาย มีอาการซึมเศร้าไปร่วมปีกว่าจะทำใจได้และออกไปจีบสาวคนใหม่ ไม่นานนักก็กลับมาอีกครั้งพร้อมกับข่าวดี คือพ่อแม่ครับคืองี้ครับคือผมได้ไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งไว้ครับชื่อว่า ชื่ออะไรดีวะ <laughs> ชื่อแอมครับ คุณพ่อคุณแม่อีก2 เดือนเราจะแต่งงานกันครับ ครั้งนี้ แม่ก็ดีใจเหมือนเดิมแต่ทางพ่อก็มีสีหน้าเครียดเหมือนเดิม ใช่ครับ คุณพ่อได้ดึงตัวของ นายโชกุนไปและไปคุยกัน2 ต่อ 2เหมือนเดิม จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ชื่อแอมเนี่ยก็เป็น น้องของลูกเหมือนกันนะดังนั้นพ่อเสียใจจริงๆนะที่ลูกจะแต่งงานไม่ได้ ในตอนนั้นเลิศชาย ขอโทษ ในตอนนั้นโชกุนหงุดหงิดจนคลั่งเว้ยในที่สุดก็ตัดสินใจไปฟ้องแม่เว้ย พ่อทำนี้ได้ไงอ่ะ พ่อเที่ยวไปมีลูกกับผู้หญิงอื่นทั่วอำเภอ จะมีลูกทั่วอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวทุย แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่ผมจะได้แต่งงานล่ะเนี่ย พอผมไปรักกับสาวคนไหนก็กลายเป็นว่าไปจีบน้องสาวของแม่เขาทุกทีเนี่ย แทนที่แม่จะแบบว่าโกรธที่พ่อไปมีชู้เว้ยแม่กับหัวเราะมากหัวเราะเสียงดังเลย แม่ก็ได้หัวเราะแล้วก็พูดขึ้นมาว่า คืองี้เว้ย โชกุน ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคำพูดของพ่อเขาอะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่ใช่เป็นพ่อของลูกเว้ย เฮ้ย อ้าว หักมุมไปดิ <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้ เอาใหม่ เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้ก็บ่มีหยังนะครับ ค่อยก็เคสมา เอาภาษาธรรมชาติดิ ก็เป็นว่าสำหรับ EP นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ ไม่มีเรื่องจะเล่าว่าอย่างนั้นแหละ ก็เอามุกตลกไปก่อนละกัน ตลกไหมไม่รู้แหละ เอาเป็นว่า ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามช่องของ PappleFilm กันด้วยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ เจอปืนในวันที่เราเจอกันนะฮะ เจอปืนในวันที่เราเจอกันนะฮะ เอ้ย เจอกันในวันที่เราเจอปืนนะครับ สวัสดีครับ